เอาละครับกลับมาตามต่อครับ มาอีกคันแล้ว คันที่สอง เสียสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเสียนี่เขาขับแมคโครได้ ตามต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันเช่นเคยครับ ตอนนี้6 ล้อมา2 คันแล้วคันที่3ยังไม่มา กับทีมงานรถหล่อครับ ที่บ้านตำบลห้วยตามอนครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ วิ่ง3 คันคนขับแมคโครไม่มี คนขับ6 ล้อต้อง ตักเองวิ่งเองครับ ใครขับเป็นก็มาถึงก็ตัก ให้กัน ป๋าเมก้า500เนี่ย ขับแมคโครไม่เป็น ก็ต้องรอทีมงานมา นี่รถหล่อเลย4 เดือนครับคันนี้ เพิ่งถอยออกจากอู่มา กลิ่นสียังไม่จาง นะครับ ได้4 เดือน รถขุดโคมัสุครับ control ชกมวยเดี๋ยวไปดู control ชกมวยหน่อย อ้าวเต็มแล้ว ปล่อยตัวเมก้าออกไปแล้วครับ คุณป๋าสุดหล่อออกไปแล้ว สวยงามจริงๆ โอ้แมคโครไวมากเลยครับ รถแมคโครคล่องเหลือเกินครับ เนี่ยไม่มีโหลดเลย โอ้ ความไวใช้ได้เลย 6 ล้อครับ โตโยต้า เขาเรียกรุ่นอะไรเนาะเนี่ย โตโยต้า มีตุ๊กตามิชลิน2ตัว ข้างบนครับ มีสไปเดอร์แมนด้วย ไม่ใช่สไปเดอร์แมนครับอุลตร้าแมนครับขออภัยครับ อุลตร้าแมน นี่คันดำคันดำเป็นไงครับคันดำเลด ระบบแอร์นะครับก็จะเป็นระบบแอร์ธรรมชาติ นะครับผมแอร์เย็นฉ่ำธรรมชาติครับ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ อ้าวมาอีกคันแล้วครับ มาอีกคันแล้ว คันนี้เป็นเจ้าสมอเงินตอนเดียว อ้าวลงมาแล้ว ผมเอาสติกเกอร์ไว้กับป๋านั่นเด้อ โอ้ ลงมา <laughs> สวัสดีครับ ตักของใครของมันเลยบ่นี่ ไปเทที่เดียวกันไหม ที่เทมันหรือเปล่าครับ
โอ้ยง่ายๆครับ
ผมออกไปฝั่งนี้ได้ใช่ไหม ออกไปแล้วก็เจอเลยบ่ เดี๋ยวจะไปรออยู่ที่เท มีแกลลอนน้ำมันมาด้วยครับ ระบบแอร์ธรรมชาตินะคันนี้ ร้อนไหมครับ ร้อนไหม <laughs> แอร์ธรรมชาติอย่างนี้ดีแล้ว วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
6-7 เที่ยวครับ
โอ้ป่านั้นแกได้เท่าไหร่3 หรือ 4 เที่ยวนี่แหละเมื่อกี้ ถามแกอยู่ ออกตัวไปแล้วโว้โว้โว้ โอ้ทางออกค่อนข้างน่วมครับ โอ้ ทางออกน่ากลัวนิดหน่อย อาหารมาดูฝั่งนี้ต่อครับ แบบนี้เขาเรียก เข้าอย่างสุภาษิตเลยอยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง แต่ว่า รายการนี้ครับผม อยากได้เท่าไหร่ตักเอาเองครับ คนขับ6 ล้อนี่ก็สามารถ ขับรถแมคโคร ตักดิน ด้วยตัวเองได้นะครับ นี่ก็เป็นอีก ความสามารถของ หลายๆคนก็เป็นแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็เป็นแบบนี้ โดดขึ้นโดดลงนี่ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมนี่เหนื่อยนะครับ ตักเสร็จลงมาขึ้นแมคโคร ขึ้น6 ล้อไปเทดินกลับมาขึ้นแมคโครต่อ แรกๆก็ไม่เท่าไหร่ครับไปไปมามามันก็เริ่มเหนื่อยเริ่มล้านะครับผมอันนี้ก็ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็เป็น แบบอย่างที่ดีด้วย นะสำหรับ เยาวชนรุ่นหลังๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริต ขยันเท่านั้นครับไม่อดตาย นี่ ใส่ดินกำลังสวยพอดีเลย ดินแถวนี้นะครับ ค่อนข้างหายาก เพราะฉะนั้น นี่สวยงาม สวยงามครับสวยงาม เรียบร้อย <laughs> แล้วก็วิ่งมาขึ้นหกล้อไปเท โอ้คันนี้ท่อดังด้วยครับ ท่อลั่นด้วย ออกไปแล้ว3 คัน 6 ล้อ3 คัน คนขับแบคโฮไม่มีครับวิ่งเองตักเองครับ ไปแล้ว โอเคครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วลา ตำบลห้วยตามอนไปก่อนนะครับตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษ มาไกลเลยวันนี้ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ